แต่ผมคิดอยู่ว่า คือไอ้อันเนี้ยเรียนวันเดียว
อ๋อ
กูก็เลยบอกว่า
คู่นี้นี่
มันจะอัดขนาดไหนวะ
เออ
เทจะมานั้นต้องชนะอย่างเดียวครับมารอลุ้น คู่สุดท้ายเหมือนกัน แต่ถ้า เสมอหรือแพ้นี่ รับเพื่อกับเวฟได้เลยครับจบแบบนี้ บอลมาอยู่ที่ บอล เก็บบอลขึ้นมา บอลเทจะมา เทจะมาแล้วยกบอลขึ้นมาติดผู้เล่นของพี่สตางค์ แล้วก็คู่สุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ สนามหนึ่งจะเป็นบ้านบอลกับพี่แตงโมนะครับ สนามสองฟักยิมกับ ฟักซีดนะครับ สนามสองนะครับฟักยิมกับฟักซีด
อืม ไม่เป็นไร บอกมึง ไม่ใช่บอกให้มึงดูไว้
ไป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 
เดี๋ยวคู่สนามสองนะครับ ว่ามาเชียร์นี่มีอยู่ สองแต้มก็แต่เขาชนะก็ไม่ทันครับ เดี๋ยวจบแล้วก็รับถ้วยกับพี่เอฟได้เลยครับ
อ้าว
เออไป
เอ็มเอ็ม เปลี่ยนโรดี้หน่อยดิ
อืม
เก่งยืนหลังเขาเก่ง
เมื่อวานก็ปกตินี่หว่า วันพฤหัสก็ดีอยู่ วันศุกร์เป็นไรเนี่ยวันเสาร์เจ็บละ อ๋อผมวอร์มผมวอร์มแล้วเจ็บครับ
นี่ยังไม่ได้เข้าเลย
เอาให้อยู่เก่ง
เอาอยู่เอาอยู่รถถัง ไอ้ช้างล้มเองอ่ะ อาจารย์ล้มเองอ่ะ
พี่เอ็มลื่นเอ้ยพี่อาร์มลื่น พี่เอ็มเฉย พี่อาร์มลื่นนั่นน่ะ
เบื่อพี่โน่แล้วพี่ บ้าน พ่อ ความเร็วเออ นี่วะว่าไง
เอ็มนั่งบนเปล่า
นี่ความเร็วความเร็วถ้าคือความเร็วไปขวา โอ้ยทำไมมึงไม่เล่นกันตั้งแต่แมตช์แรกไอ้เหี้ย แต่ไม่เล่นเหี้ยอะไรแมตช์สุดท้ายเนี่ย โทษโทษโทษ ตื่นเต้นไง ผมมีลุ้น แต่ป่าเหี้ยรีบอลยิงไปสองลูกแล้วเหี้ยรีบอลเข้าไปแล้ว รีบอลกับทีมพี่เขาแล้ว
ทำไมไม่ทำอย่างนี้กันตั้งแต่แรก
เฮ้ยเปลี่ยนเจ้าเกตเลยเปลี่ยนเจ้าเกตเลย
ตามหลบกล้องหน่อย
เจ้าเกตเลยลงไปเล่นเลยไม่เปลี่ยนตัวไอ้ที่มันเล่นหลังว่ะ
ดำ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 
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยยิงไปเยอะแล้วเร็ว ให้สายเอเชียทำงานหน่อย
ให้ให้ให้บอลโรดี้
ทำไมอ้ายอ่ะ ยัดเลย อืมโอ้ตูไป เฮ้ยสายเอเชียหลุดแล้วนะ
เดี๋ยวกำลังไล่ สรุปผล ลูกได้เสียอยู่ครับ
นี่อุ้ย
ใส่ได้ยังอยู่ เฮ้ย โอ้โหเหี้ย
ไปเอาผู้หญิงมาทีเดียว
ระวังด้วยครับ สกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ ถ้า จบด้วย สกอร์ศูนย์ศูนย์นี่เสมอนี่ ยังไงก็ ทางพี่สตางค์ยังไงก็เป็นที่หนึ่งในกลุ่มอยู่แล้วครับ จบแล้วก็ถ้าเสมอนี่ถ้าจบแบบนี้เดี๋ยว เทพเป็นนอกก็ต้องรับถ้วยกับพีเอฟเลยครับเพราะมีแค่สาม ได้ไม่ทันนะครับ
นี่เจ้าเก่ง
ส่วนฟอร์ฟันนั้นรอ
ขอจับจับแทนให้หน่อยแป๊บนึง
ผลผู้สุดท้ายนะครับ
ไอ้เหี้ยจัดระเบียบก่อนจัดระเบียบก่อน
หน่อย
เก่งเดินตามมาเก่ง
ตัวเท่ากัน
ไหว
เก่งมาเลย
เก่งมากเก่ง ไปจัดระเบียบก่อนจัดระเบียบก่อน เดินหลังเดินหลังเดินหลังเดินไปดิใส่ซ้ายใส่ซ้ายโอ้ย เคอร์เลอร์ คือเก่าละอายเลย
สวยๆหลายช็อตเลย
ได้ล็อกมาพี่สตางค์ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับนะครับบ้านบอลนะครับกับพี่แตงโมสนามหนึ่ง
อย่ากดดันอย่ากดดัน
สนามสองทักคุณกับซักซีดนะครับ
เก่งเดินติดเดินติดเดินติด
เก่งไหนเก่งไหวเก่งเดินชนชนชนพี่เลย
นี่ไง เข้าแล้วเข้าแล้ว
ยังไม่ได้ครับ
นี่ไงเจ้าเก่งกู ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้ว อุ้ยเฮียลูกนี้เป็นล้วน
บอลเร็วเร็ว
ยิง ยิงเก่ง ยิง
เว้ยโค้ชโคตรกดดันอ่ะเฮีย
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวต่อแล้วเดี๋ยวต่อ
ก็ จบไปที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยว ผู้ชนะรับถ้วยจากพี่รถได้เลยครับ แล้วก็ผู้สตางค์นั้นก็จะเป็นเจ็ดแต้มนะครับ ต่อเชิญครับ บ้านบางกับพี่แตงโมครับ
การ การ การเก่งเดินเก่งเดินจิ้มจิ้ม
เอาดักเอา
เฮ้ย การ การ ตามลงหรือยังวะ การ โอ้ยก็ดี ก็ดี
เขาเป็นใคร
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
เก่งเดินติดเลยเดินติดเลย
ที่ไหนอ่ะเราออกไอ้เหี้ย
ได้แล้วมึงไอ้สัส
เก่งเก่งเก่งเหลี่ยมเก๋าเก่งเอ้า
คู่นี้ก็เหมือนคู่ ชิงที่สองเลยครับ อันดับสอง มีสามแต้มเท่ากัน
อุ้ย
นะครับเดี๋ยวไล่ลูกได้เสียให้นะครับคู่นี้
แบบแล้วกันซะแล้ว
บ้านบอลครับมีอยู่สามแต้ม สามแต้มแต่ว่าลูกได้เสียนี่ลบอยู่หก ลบหกนะครับ
ไม่เจ็บ
ส่วน ฟอร์ฟัน
ไม่เจ็บเลย
ฟอร์ฟันหกแต้มจบไปแล้วครับ
อ้าว เดี๋ยวนะ
ลูกได้เสีย ได้ตุกนะครับ
คนนั้น เพิ่งเดินลงไป
แล้วก็